บางทีคุณอาจคิดว่าคุณกำลังตัดสินใจในทางที่ดีต่อสุขภาพทุกเช้า แต่ถ้าอาหารเช้าของคุณกำลังทำลายสุขภาพของคุณโดยไม่รู้ตัวล่ะ การศึกษาหลายชิ้นได้พิสูจน์แล้วว่าอาหารที่ดูเหมือนจะไร้พิษภัย เช่นซีเรียลที่มีน้ำตาล ขนมปังขาว และน้ำผลไม้บรรจุขวดอาจก่อให้เกิดอันตรายในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นอาหารเช้าเหล่านี้อาจเร่งกระบวนการแก่ตัว ส่งผลต่อหัวใจของคุณ และอาจมีส่วนทำให้สมองเสื่อมวันนี้เราจะมาค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเลือกอาหารเช้าเหล่านี้ และว่าคุณควรกินอะไรจริงๆ เพื่อบำรุงร่างกายและ จิตใจในขณะที่อายุมากขึ้นอย่างมีสุขภาพดี ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกให้สมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ การศึกษาหลายฉบับรวมถึงการวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of the American Geriatric Society ได้เริ่มเปิดเผยถึงอาหารบางประเภทที่หลายคนวัยชรายังคงบริโภคทุกวันในมื้อเช้าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นมื้ออาหาร เร็วและสะดวก อาจกลายเป็นนิสัยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งคือการบริโภคที่มีน้ำตาลสูง คาร์โบไฮเดรตขัดสี และส่วนผสมที่ผ่านกระบวนการสูงที่พบในผลิตภัณฑ์ เช่นซีเรียลอุตสาหกรรม ขนมปังขาว และน้ำผลไม้บรรจุขวด อาหารเหล่านี้ถึงแม้จะได้รับความนิยมและยอมรับกันอย่างแพร่หลายแต่ก็มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งและเงียบสงบต่อร่างกายไม่ได้แค่เป็นแคลอรี่ที่ไร้ประโยชน์แต่เป็นการส่งผลโดยตรงต่อสมดุลภายในของร่างกายเช่นระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงจะทำให้เกิดการพุ่งขึ้นของกลูโคสที่ไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกพลังงานชั่วคราวแต่ในระยะยาวจะทำให้ตับอ่อนแอลงและเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่2นอกจากนี้คาร์โบไฮเดรตขัดสีที่ขาดไฟเบอร์ และสารอาหารที่จำเป็นจะทำให้การย่อยอาหารไม่ดีและส่งผลต่ออาการท้องผูกซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในวัยชรา สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือผลกระทบที่อาหารเหล่านี้มีต่อสุขภาพของสมอง การศึกษาหลายชิ้นเชื่อมโยงอาหารที่มีน้ำตาลและการแปรรูปสูงกับการเสื่อมของความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นเร็วขึ้น รวมถึงการสูญเสียความจำและความสามารถในการจดจ่อสิ่งที่เริ่มต้นจากการเลือกอาหารที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายอาจกลายเป็นสาเหตุโดยตรงของการเสื่อมสภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจเมื่อเวลาผ่านไป แล้วอะไรเกิดขึ้นจริงๆในร่างกายของคุณเมื่อคุณบริโภคอาหารเหล่านี้ทำไมคุณควรคิดให้ดีๆก่อนที่จะเทน้ำผลไม้บรรจุขวดหรือเปิดกล่องซีเรียล ในบทความนี้เราจะมาวิเคราะห์กันทีละขั้นตอนว่าอาหารเหล่านี้ทำงานอย่างไร ในร่างกายของคุณและทำไมการทดแทนอาหารเหล่านี้อาจเป็นหนึ่งในตัดสินใจที่สำคัญที่สุดที่คุณจะทำเพื่อปกป้องสุขภาพ ในระยะยาว 1. ซีเรียลเช้าหวานผู้ขโมยสุขภาพเงียบๆซีเรียลสีสันสดใสที่คุณเห็นตามชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ตมักจะมีตัวการ์ตูนบนกล่องและสัญญาว่าจะอุดมไปด้วยวิตามิน หรือดีต่อหัวใจ อาจดูเหมือนตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพหรืออย่างน้อยก็ไม่น่าเป็นอันตรายแต่หลายๆข้อความเหล่านี้เป็นแค่การตลาดมากกว่าความจริงสิ่งที่พวกเขาไม่บอกคุณคือผลิตภัณฑ์เหล่านี้เต็มไปด้วยน้ำตาลขัดสีสารเติมแต่งสังเคราะห์และในหลายกรณีเกือบไม่มีไฟเบอร์ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุด ในการย่อยอาหารอย่างดีและการมีหัวใจที่แข็งแรง เมื่อคุณบริโภคซีเรียลเหล่านี้โดยเฉพาะในตอนเช้าร่างกายของคุณจะได้รับการกระตุ้นด้วยน้ำตาล ที่ให้พลังงานอย่างรวดเร็วในตอนแรกคุณอาจรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและอารมณ์ดีแต่ความรู้สึกนี้จะอยู่ไม่นานหลังจากนั้นระดับน้ำตาลในเลือดจะตกลงอย่างรวดเร็วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย อารมณ์เสียและแปลกประหลาดที่กลับรู้สึกหิวมากขึ้นการขึ้นลงของน้ำตาลนี้ทำให้ระบบการเผาผลาญของคุณทำงานหนักเกินไปและอาจส่งผลต่อสุขภาพของหัวใจและที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ยังสามารถทำให้ผิวหนังความจำและอารมณ์ของคุณเปลี่ยนไปด้วย ในวัยชราเมื่อร่างกายไม่สามารถควบคุมน้ำตาล ในเลือดได้ดีเหมือนแต่ก่อนการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งทุกครั้งที่น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นอาจทำให้เกิดการอักเสบภายในซึ่งเป็นปัจจัยที่เชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังหลายชนิดเช่นโรคหัวใจโรคข้ออักเสบและโรคเสื่อมสมองเช่นอัลไซเมอร์หรือภาวะสมองเสื่อม สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือผลกระทบเหล่านี้ไม่แสดงออกมาทันที มันจะสะสมไปเรื่อยๆวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าจนกระทั่งเกิดการวินิจฉัยเช่นเบาหวานชนิดที่ 2 หรือภาวะหัวใจล้มเหลวดังนั้นสิ่งที่คุณเลือกทานในมื้อเช้าจึงไม่ใช่แค่การเลือกที่อร่อยหรือสะดวก แต่มันเป็นการตัดสินใจที่อาจกำหนดความแตกต่างระหว่างการมีชีวิตที่มีสุขภาพดีในวัยชราหรือชีวิตที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดคิดดูสิว่ามันคุ้มค่าที่จะคิดให้ดีก่อนที่จะตักซีเรียลสุขภาพดีมาทานไหม 2. ขนมปังขาวนุ่มง่ายและแฝงอันตราย เป็นเวลาหลายสิบปีที่ขนมปังขาวเป็นอาหารหลักในมื้อเช้ามันราคาถูกทอดได้เร็วผสมกับเนยหรือน้ำผลไม้ได้ดีและทำให้เรานึกถึงความทรงจำในวัยเด็กแต่สิ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้และมักจะไม่เคยบอกคือขนมปังที่ดูคุ้นเคยนี้อาจกำลังทำลายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆแม้ดูเหมือน จะไม่เป็นอันตรายขนมปังขาวจริงๆแล้วคือแหล่งของแคลอรี่ที่ไม่มีประโยชน์ซึ่งแทบจะไม่ช่วยอะไรกับร่างกายของคุณเลย ความลับอยู่ที่วิธีการผลิตขนมปังขาวทำจากแป้งที่ผ่านการกลั่น ซึ่งแป้งชนิดนี้จะถูกทำให้สูญเสียไฟเบอร์ธรรมชาติวิตามินสำคัญและแร่ธาตุไปแทบทั้งหมดสิ่งที่เหลืออยู่คือผลิตภัณฑ์ที่นุ่มแต่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกับข้าวสาลีเต็มเมล็ดเมื่อคุณทานเข้าไปร่างกายของคุณจะเปลี่ยนมันเป็นกลูโคสอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างฉับพลันซึ่งต้องใช้ความพยายามจากตับอ่อนในการผลิตอินซูลินเพื่อควบคุมการเพิ่มขึ้นนี้ซึ่งถ้าทำบ่อยๆอาจทำให้ตับอ่อนล้าและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภท 2. แต่ผลกระทบของขนมปังขาวไม่ได้จบแค่นั้นการบริโภคขนมปังขาวเป็นประจำยังเกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังที่ระดับต่ำซึ่งอาจไม่เห็นผลในช่วงแรกแต่มันสามารถส่งผลต่อสมองโดยตรงทำให้การสร้างความจำใหม่ยากขึ้นลดสมาธิและเร่งการเสื่อมถอยของสมองในวัยชรา นอกจากนี้หลายคนยังไม่รู้ว่าขนมปังขาวไม่ได้ช่วยในเรื่องสุขภาพกระดูกแม้จะมีกรดฟิติกซึ่งเป็นสารที่อาจขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุที่สำคัญเช่นแคลเซียมและแมกนีเซียมซึ่งจำเป็นสำหรับการรักษากระดูกให้แข็งแรงเมื่อมีอายุมากขึ้นหากคุณอยู่ในวัยชราการดูแลสุขภาพกระดูกจึงสำคัญไม่แพ้การดูแลหัวใจหรือความจำสรุปแล้วขนมปังขาวไม่ใช่แค่ตัวเลือกที่มีคุณค่าน้อยแต่มันคือล่อตาล่อใจในรูปแบบของประเพณีบางทีถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนขนมปังเก่าชิ้นนั้นไปเป็นทางเลือกที่ดีต่อร่างกายมากขึ้น หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็น 1 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน 3. น้ำผลไม้บรรจุขวดตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพที่เข้าใจผิด เพียงแค่เห็นน้ำส้มหรือน้ำแอปเปิลในแก้วคุณอาจคิดว่าเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นวันใหม่สดชื่นอร่อยและเต็มไปด้วยวิตามินตามที่คิดไว้แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพในวัยชราคือน้ำผลไม้บรรจุขวดส่วนใหญ่ที่เราหาซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตนั้นห่างไกลจากการเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพยิ่งไปกว่านั้นมันคือระเบิดน้ำตาลที่อาจมีผลกระทบใหญ่หลวงต่อความเป็นอยู่ของคุณ น้ำผลไม้เชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่มีน้ำตาลเติมมากมายและผ่านการแปรรูปจนเกือบจะสูญเสียเส้นใยจากผลไม้ไปแทบทั้งหมดเส้นใยมีความสำคัญเพราะมันช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและช่วยให้ระดับกลูโคสในเลือดคงที่ถ้าไม่มีมันสิ่งที่คุณดื่มแทบจะเป็นเครื่องดื่มน้ำตาลที่แฝงตัวมาในคราบของความดีต่อสุขภาพภายในไม่กี่นาทีน้ำผลไม้จะเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดการพุ่งขึ้นของอินซูลินซึ่งทำให้ตับอ่อนทำงานหนักและส่งผลต่อการเผาผลาญ แต่ความเสียหายยังไม่หยุดแค่นั้นการที่ระดับน้ำตาลพุ่งสูงบ่อยๆ จะส่งผลให้มีการสะสมไขมันในช่องท้องซึ่งเป็นไขมันที่อันตรายที่สุดที่อาจห่อหุ้มอวัยวะภายในเช่นหัวใจตับหรือไตไขมันนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อรูปร่างของคุณแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจอัลไซเมอร์และการดื้อต่ออินซูลินซึ่งเป็นตัวบ่งชี้เบื้องต้นของโรคเบาหวานประเภท 2 และยังมีอีกน้ำตาลเกินในร่างกายยังทำให้อักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นภาวะที่เงียบแต่มีผลร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับการแก่เร็วอ่อนเพลียปวดข้อการสูญเสียความจำและการเสื่อมสภาพโดยรวมในคุณภาพชีวิต ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณคิดจะดื่มน้ำผลไม้ในตอนเช้าลองหยุดสักนิดบางทีอาจจะดีกว่าถ้าเลือกทานผลไม้ทั้งลูกหรือดื่มน้ำมะนาวกับน้ำเปล่าร่างกายของคุณโดยเฉพาะสุขภาพในอนาคตของคุณ จะขอบคุณอย่างลึกซึ้ง อาหารเช้า 4 ชนิดที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุ ตอนนี้เราได้รู้จักอาหารที่คุณควรหลีกเลี่ยงในมื้อเช้าแล้ว อาหารเหล่านั้นที่แม้จะดูธรรมดาแต่กลับค่อยๆส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณในระยะยาวถึงเวลาที่เราจะมองไปทางด้านบวกกันบ้าง เพราะใช่แล้ว ยังมีตัวเลือกอาหารที่ร่อยและมีประโยชน์อย่างแท้จริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณในแต่ละวันได้อย่างแท้จริง กุญแจสำคัญในการมีอายุยืนยาวอย่างมีสุขภาพไม่ได้อยู่ที่การอดอาหาร หรือการใช้ผลิตภัณฑ์มหัศจรรย์ใดๆ แต่มันอยู่ในสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้และทำได้ทุกวัน การเลือกอาหารที่สดใหม่มีสารอาหารครบถ้วนเต็มไปด้วยสารต้าน อนุมูลอิสระ และคุณสมบัติ ที่ได้รับการรับรองทั้งจากวิทยาศาสตร์ และจากประสบการณ์ของหลายๆ ชั่วอายุคนอาหารเหล่านี้ ไม่เพียงแต่อิ่มท้อง แต่มันยังบำรุงจิตใจพลังงานและความหวังในชีวิตยืนยาวของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยส่วนผสมที่ช่วยสนับสนุนร่างกายแทนที่จะทำให้มันหนักเกินไปคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดแต่ลึกซึ้งการย่อยอาหารของคุณดีขึ้นจิตใจของคุณชัดเจนขึ้นอารมณ์ของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นพลังงานของคุณไม่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างรถไฟเหาะแต่จะคองอที่และสบายใจยิ่งขึ้นและที่สำคัญที่สุดร่างกายของคุณเริ่มฟื้นฟูตัวเองจากภายในโดยการปกป้องตัวเองจากโรคที่เกิดจากความเสื่อมฟื้นฟูความแข็งแรงของกระดูกและช่วยเพิ่มความคมชัดของความทรงจำตามอายุที่เพิ่มขึ้น ข่าวดีคืออาหารเหล่านี้ไม่ใช่ของหายากหรือหาได้ยาก อันที่จริงแล้วอาหารหลายอย่างในนี้อาจอยู่ในครัวของคุณแล้ว และพร้อมที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างชาญฉลาด ตั้งแต่ผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ไปจนถึงเมล็ดพืชที่อุดมไปด้วยโอเมก้า-3จากผักกะหล่ำที่ช่วยดีท็อกไปจนถึงธัญพืชที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคุณสามารถเข้าถึงพันธมิตรธรรมชาติที่หลากหลายในการมีอายุยืนยาวอย่างมีศักดิ์ศรีและพลัง ดังนั้นหายใจลึกๆเปิดใจและเปิดปากของคุณแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมในการค้นพบซุปเปอร์จริงๆสำหรับมื้อเช้าที่สามารถพาคุณไปสู่ช่วงเวลานี้ของชีวิต ช่วงเวลาที่การดูแลตัวเองคือการแสดงออกถึงความรักตัวเองและการมีความหวัง 1. ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด ผู้ปกป้องหัวใจและสมอง สำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีทุกการเลือกที่ทำบนโต๊ะอาหาร จะมีผลกระทบอย่างมาก ต่อคุณภาพชีวิต และเมื่อพูดถึงการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยดีอาหารไม่กี่ชนิด จะมีความสมบูรณ์อบอุ่น และมีสรรพคุณทางการแพทย์ได้เท่ากับข้าวโอ๊ตเต็มเต็มเล็ดสักถ้วยหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แพทย์และนักโภชนาการแนะนำให้รับประทานข้าวโอ๊ตบ่อยครั้งข้าวโอ๊ตคือหนึ่งในของขวัญจากธรรมชาติที่บำรุงทั้งร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณ โดยเฉพาะในช่วงวัยที่เริ่มมีอายุมากขึ้น หนึ่งในส่วนผสมหลักของมันคือเบตากลูแคน ซึ่งเป็นเส้นใยที่ละลายน้ำได้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำความสะอาดหลอดเลือดตามธรรมชาติ เส้นใยนี้ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล LDL หรือที่รู้จักกันว่าคอเลสเตอรอลไม่ดี ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคหัวใจและหลอดเลือด งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าผู้ที่รับประทานข้าวโอ๊ตอย่างสม่ำเสมอสามารถลดความเสี่ยง จากการเป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปเมื่อหัวใจของคุณต้องการการสนับสนุนมากที่สุด แต่ประโยชน์ของข้าวโอ๊ตไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ข้าวโอ๊ตแตกต่าง จากธัญพืชที่ผ่านกระบวนการแปรรูปสูงหรือขนมปังขาว เพราะมันปล่อยพลังงานออกมาอย่างช้าๆ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องตับอ่อน และระบบการเผาผลาญแต่ยังช่วยเสริมสร้างความชัดเจนทางจิตใจสมาธิ และความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์มันเหมาะสมอย่างยิ่งในการป้องกันการต่ำของพลังงานและความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นในช่วงกลางวันของผู้สูงอายุ นอกจากนี้ข้าวโอ๊ตยังเป็นแหล่งของแร่ธาตุสำคัญ เช่นแมกนีเซียมธาตุเหล็กและสังกะสี ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันรักษาความสมบูรณ์ของเส้นประสาท และช่วยให้การขนส่งออกซิเจนทั่วร่างกายมีประสิทธิภาพฟังก์ชันที่มักจะเสื่อมถอยไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือข้าวโอ๊ตนั้นมีความอบอุ่นทางอารมณ์ในเนื้อสัมผัสที่อุ่นนุ่มรสชาติที่อ่อนโยนและกลิ่นหอมของบ้านมันทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นในโลกที่มักจะหมุนไปเร็วเกินไปข้าวโอ๊ตในชามคือการหยุดพักมันคือความสงบมันคือวิธีการดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นวัน 2. ไข่สร้างสมองและกล้ามเนื้อ ในความพยายามที่จะห้ามื้อที่สามารถบำรุงและเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงไปพร้อมๆกับการสูงวัยไข่มักถูกมองข้ามหรือละเลยในหลายๆการรับประทานอาหารในปัจจุบันแต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว อาหารที่ง่ายและเข้าถึงได้นี้คืออัญมณีทางโภชนาการที่แท้จริง โดยสามารถให้การผสมผสานของสารอาหารที่สนับสนุนทั้งสุขภาพสมองและร่างกาย ไข่เป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโคลีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความจำการทำงานของสมอง และการป้องกันการเสื่อมสภาพของสมองการวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่ขาดโคลีนมีความเสี่ยงสูง ที่จะเป็นโรคทางสมองเช่นโรคอัลไซเมอร์ด้วยเหตุนี้การทานไข่ในมื้อเช้า จึงอาจเป็นกลยุทธ์สำคัญในการปกป้องสมองและรักษาความกระฉับกระเฉงให้ยาวนานขึ้น นอกจากนี้ไข่ยังมีวิตามิน B12 ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับระบบประสาทและการผลิตพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเข้าสู่วัยชราความสามารถในการดูดซึมวิตามินนี้ จะลดลงทำให้การทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B12 ยิ่งสำคัญในการป้องกันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทความเหนื่อยล้าทางร่างกายและอาการอื่นๆที่เกิดขึ้นเมื่อมีอายุมากขึ้น แต่ประโยชน์ของไข่ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นโปรตีนคุณภาพสูงที่อยู่ในไข่มีความสำคัญในการรักษามวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามวัย ซึ่งการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เรียกว่าซาโคเพเนีย คือการสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างค่อยเป็นค่อยไปที่หลายๆ คนต้องเผชิญเมื่อมีอายุมากขึ้น การรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรงไม่เพียงแต่ช่วยเสริมการเคลื่อนไหว และความเป็นอิสระ แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการล้มและกระดูกหัก ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้การทานไข่ในมื้อเช้า จึงไม่เพียงแค่การเลือกทานที่อร่อย แต่ยังเป็นวิธีที่ง่าย และทรงพลังในการสนับสนุนสุขภาพโดยรวม การดูแลสมองรักษาร่างกายให้แข็งแรง และมั่นใจว่า ในแต่ละวันคุณมีพลังงานพอที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ถ้าคุณยังคงดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 2 ด้านล่าง เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรานะครับ 3. โยเกิร์ตกรีก ผู้รักษาลำไส้และลดการอักเสบ โยเกิร์ตกรีกได้กลายเป็นส่วนสำคัญของมื้อเช้าสำหรับผู้สูงอายุและไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมอาหารชนิดนี้ นอกจากจะอร่อยและหลากหลายแล้ว ยังเต็มไปด้วยประโยชน์ทางโภชนาการที่ทำให้มันเหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการแก่ตัวอย่างสุขภาพดีโยเกิร์ตกรีกเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกแคลเซียมโปรตีนคุณภาพสูง และสารต้านการอักเสบจากธรรมชาติสาร อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการย่อยอาหารที่ดีขึ้น แต่ยังช่วยเสริมกระดูกและต่อสู้กับการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคในวัยชรา หนึ่งในประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของโยเกิร์ตกรีกคือโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์สำหรับลำไส้เมื่อเวลาผ่านไปสมดุลของไมโครไบโอมในลำไส้มักจะถูกทำลาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อการย่อยอาหารการดูดซึมสารอาหารและแม้กระทั่งระบบภูมิคุ้มกัน การทานโยเกิร์ตกรีกอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยฟื้นฟูสมดุลนั้นส่งเสริมระบบย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพและภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง นอกจากนี้โยเกิร์ตกรีกยังมีแคลเซียมสูง ซึ่งทำให้มันเป็นพันธมิตรที่สำคัญในการต่อสู้กับการสูญเสียความหนาแน่นของกระดูก ซึ่งเป็นปัญหาทั่วไปในผู้สูงอายุที่เพิ่มความเสี่ยงในการหักกระดูก และยังไม่หมดเพียงแค่นั้น โยเกิร์ตกรีกยังมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ซึ่งสามารถบรรเทาอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคข้ออักเสบปรับปรุงสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือด และแม้กระทั่งให้การปกป้องบางประการจากการเสื่อมสภาพทางสมองเช่นโรคอัลไซเมอร์ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่นการเปลี่ยนมื้อเช้าที่มีน้ำตาลสูง ไปเป็นตัวเลือกที่ครบถ้วนมากขึ้นอย่างโยเกิร์ตตกรีดข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด หรือไข่ สามารถทำให้เกิดความแตกต่างที่แท้จริง และยาวนานถ้าคุณเลือกดีกว่าในวันนี้ร่างกายของคุณจะขอบคุณในวันพรุ่งนี้การทานอาหารอย่างมีเจตนาคือการดูแลตัวเอง และทุกช้อนของโยเกิร์ตกรีกคือก้าวหนึ่งไปสู่ชีวิตที่แข็งแรงกว่าเต็มไป ด้วยความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีเพราะการเริ่มต้นวันที่ดีไม่ใช่แค่กิจวัตรแต่มันคือการลงทุนในสุขภาพของคุณในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามเราจนจบ ตอนนี้ที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ของโยเกิร์ตกรีก และวิธีที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในมื้อเช้าสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้เราอยากรู้ความคิดเห็นของคุณ สิ่งไหนที่คุณสนใจที่สุดในวิดีโอนี้ มันคือพลังของโปรไบโอติกความสำคัญของแคลเซียมต่อกระดูกของคุณหรือบทบาทของอาหารต้านการอักเสบ ในการป้องกันโรค ขอให้คุณใช้เวลาสักครู่ในการคอมเมนต์ด้านล่าง และแชร์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ และวิธีที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณประสบการณ์ของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ในการเดินทางสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ชี้มือไปทางขวาถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาทิ้งความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเรา